จูถิง นักวอลเลย์บอลหญิงมือหนึ่งของจีน ใจบุญใช้เงิน หนึ่งร้อย ล้านบาททำบุญอะไรบ้าง จูถิง นักวอลเลย์บอลหญิงมือหนึ่งของจีน ใช้เงินรางวัลที่ได้ร่วม หนึ่งร้อย ล้านบาทหมดไปภายในเวลาครึ่งปี เธอถูกด่าว่าบ้าและไร้สติ จูถิง นักวอลเลย์บอลหญิงมือหนึ่งของจีน เด็กบ้านนอกยากจนจากมณฑลเหอหนาน ผู้ซึ่งเคยทำให้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเศร้ามาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ปัจจุบันเธอมีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี ด้วยส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร ประกอบกับความสามารถในเชิงตบที่หาตัวจับยาก เธอถูกยกย่องให้เป็นนักวอลเลย์สาวทรงคุณค่าที่สุดระดับหนึ่งในสามของโลกเลยทีเดียว ความสามารถในเชิงวอลเลย์บอลย่อมเป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่แล้ว เธอสามารถหาเงินได้ร่วม ยี่สิบ ล้านหยวนหรือ หนึ่งร้อย ล้านบาทไทย ภายในเวลาหนึ่งปี และก็สามารถใช้มันหมดเกลี้ยงชั่วระยะเวลาเพียง หก เดือน เงินที่เธอได้มาจากเงินรางวัลจากรัฐบาลจีนในฐานะแชมป์โอลิมปิก สองพันสิบหก เป็นเงิน หนึ่ง ล้านบาท รายได้จากการออกสื่อและโฆษณาสินค้า แปด ล้านบาท รายได้จากการเป็นนักวอลเลย์บอลอาชีพที่ตุรกี ห้าสิบห้า ล้านบาท รายได้จากงานโฆษณาและงานออกสื่อหลังกลับสู่ประเทศจีน สี่สิบ ล้านบาท รวมรายได้ในปี สองพันสิบหก อันถือว่าเป็นปีทองของเธอก็ร่วม หนึ่งร้อย ล้านบาท คราวนี้มาดูกันว่าเธอใช้เงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทหมดไปกับอะไร สิ่งแรกที่เธอทำก็คือซื้อบ้านให้พ่อแม่ในถิ่นบ้านเกิดเป็นเงิน สาม ล้านบาท เธอบริจาคเงินสร้างถนนระยะทาง ยี่สิบ กิโลเป็นเงิน สี่สิบห้า ล้านบาท เพื่อความสะดวกของคนในหมู่บ้าน บริจาคเงินสร้างบ้านพักคนชราเป็นเงิน หก ล้านบาท บริจาคเงินสร้างโรงเรียนสองแห่ง แห่งแรกเป็นโรงเรียนประถมสำหรับเด็กยากจน อีกแห่งเป็นโรงเรียนการกีฬาเน้นสอนวอลเลย์บอลโดยเฉพาะ เพื่อสร้างนักวอลเลย์บอลรุ่นต่อไป เงินที่ใช้จ่ายสำหรับสองโรงเรียนนี้รวมเป็นเงินร่วม ยี่สิบ ล้านบาท เจ้าหน้าที่จะขอนำชื่อจูถิงไปใช้เป็นชื่อโรงเรียนหรือบ้านพักคนชรา เธอปฏิเสธทันทีโดยไม่ต้องคิดว่า ใช้ชื่อฉันทำไม ใช้ชื่อของทางการก็แล้วกัน เงินที่จูถิงหาได้ด้วยความสามารถจากหยาดเหงื่อและแรงกายของเธอ ไม่ได้นำไปซื้อคฤหาสน์หรูหราเพียงเพื่อไว้เสพสุขส่วนตัว ไม่ได้ซื้อเครื่องบินส่วนตัวเพื่อเสริมบารมี ไม่ได้ซื้อซุปเปอร์คาร์เพื่อเพิ่มรัศมีให้ตนเอง แต่เธอเลือกที่จะใช้เงินที่ได้มาเพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้พ่อแม่ สร้างสาธารณูปโภคเพื่อคนในหมู่บ้าน สร้างโรงเรียนเพื่อให้ความรู้แก่เด็กที่ต่อไปจะสร้างความก้าวหน้าของประเทศชาติ สร้างบ้านพักคนชราเพื่อคนแก่จะได้มีที่อยู่ที่กิน ยามที่ไม่มีรายได้เลี้ยงตัว ในสังคมที่บูชาเงินทองเป็นพระเจ้าอย่างทุกวันนี้ แม้จะมีมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยมีเงินทองมากกว่าเธอเยอะ แต่จากสิ่งที่เธอทำต้องยอมรับว่าเธอคือผู้ที่ร่ำรวยที่สุด มากกว่ามหาเศรษฐีที่มีเงินมากกว่าเธออีกหลายร้อยหลายพันคน รวยไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขของเงินทอง เราวัดกันที่น้ำใจ จูถิง คนที่โคตรรวยน้ำใจที่สุดในยุคที่คนสนใจแต่วัตถุและของจอมปลอม